ก็สวัสดีครับ วันนี้มา ไหว้พระขอพรที่วัดวาโยนะครับ
ขายอะไรกัน โอ้ยอดเจดีย์ เนี่ย อันนี้ทางเข้า ไปตรงไหนก่อน นะ วัดวาโย มาไกลแต่รถ จอดได้หมดเข้ามา
มีว่าวด้วยสาย ว่าว ว่าวอินทรี อันเก่าไปไหนแล้วก็ไม่รู้อันนี้สั่งมาในเน็ต วัดด้วยนะ
พระธาตุนี้นะ เดี๋ยวผมจะหมุนฝั่งนี้ดู
ก็หาอะไรแล้วเนี่ย
ไม่รู้เขาหาอะไรกันนะครับเดี๋ยวผมไปถามเดี๋ยวเราเข้าไปถามพี่เขาหาอะไรกัน เขามองหาอะไรกันครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
หาดอกไม้ หา5แฉก
ใบอย่างนี้เหรอ5แฉก
ใช่
โอ้หาดอกไม้อย่างนี้5แฉกเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเก็บใส่กระเป๋าตังค์
อ๋อ
บูชาไว้เพราะว่ามันจะถูกหวยบ่อยถูกสามตัวตรง
เขา อันนี้ เป็นความเชื่อนะครับ
ส่วนมากเขาเก็บไม่ถึง9ดอก แต่มันหายาก
ครับเขาบอกว่า
ดอกสองดอกก็หาไม่ได้
หาดอกไม้อย่างนี้ก็5แฉก ให้ได้9ดอกนะ ใส่กระเป๋าตังค์แล้วจะถูกหวยนะครับ ผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาหาอะไรกันนะ เราก็เพิ่งจะ เป็นความเชื่ออีกแบบหนึ่ง ไปต่อ ไป ขัดกอ สองแถว เข้าไปไหว้ข้างใน คนเยอะคนเยอะคนเยอะ คนเยอะมากเลย หางแถวอยู่ไหนไม่รู้ เขาไปต่อแถวตรงไหน หางแถวอยู่ไหน <laughs> อยู่ข้างหลังพี่ก็บอกหางแถวอยู่ข้างหลัง อันนี้เขาไปไหว้อะไร หางแถวอยู่ไกลมากเลยฝั่งนู้นนะหางแถว จะเข้าไปไหว้ข้างในก่อน ถอดรองเท้าเต็มเลย โอ้ยไปเลย ไป
ถ้าเอาดอกไม้ต้องไปต่อถ้าจะเอาดอกไม้ธูปเทียนต้องไปเอาก่อน
ถ้าไหว้นี้ก็ไม่ต้องใช้ดอกไม้ครับต้องไหว้หลวงพ่อใช้ดอกไม้
จะไปไหว้หลวงพ่อนี่ไงเราไปต่อแถวนี้อ๋อ
เข้ามาข้างในมาไหว้ก่อน คนเยอะคนเยอะ คนเยอะคนเยอะ ว้าว
3 ดอก
เข้ามาข้างในโอ้คนเยอะมาก ตุ้ย คนเยอะมาก
ข้างบนก็มีนะ
ข้างบนมีอะไรอ่ะ มีขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนก็มีนะ
มันต้องไปดูอะไรเนี่ย
แต่ไม่รู้ว่ามี ข้างใน
เราขึ้นไปดูไหม แรกๆไปทางนู้น
สวยไหม สวยไหม โอ้ยสวยสวยอยู่ นี่คือภายใน นี่เป็นภายในนะ สวยดี
สีอลาม
มาเต็มเลยนะครับ
ถามว่าจะคิดคุ้มราคาคุ้มเท่าไหร่
ดอกเข็มกล่อง5 5 5แฉก อ๋อ
นี่ไงน้องเขาเจอเยอะเลยนะ
แต่ไปเลยดอกตูมเดี๋ยวมันก็บานให้เห็นหรอก
ไหนๆขอดูหน่อยนี่เหรอ5แฉก โอ้นี่
ไปเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปไหว้พระ แล้วก็ขอพรเนาะ ไปล้วงไหนะคนเยอะจริงๆเลยนะ คนเยอะมาก ขนาดผมออกมาตั้งแต่เช้านะ ตั้งแต่ตี 5นะครับ6 โมง มาถึงนี่ก็ประมาณ2 โมงเช้า คนแน่นเลยนะครับ
พี่ครับดอกไม้วางด้านนอกเลยครับดอกไม้วางด้านนอกนะครับ
เดี๋ยวมาล้วงไหกัน ล้วงไหกัน ไม่รู้จะได้ไห
ครับดอกไม้วางด้านนอกนะครับ ดอกไม้วางด้านนอกเลยครับ
ตัวแรก มองไม่เห็นนะ โอเค ตัวต่อไปครับ
ไม่ต้องติดนะครับ
โอเค ตัวที่สาม เลขอะไร อ๋อเลขสี่ ดูเอานะครับได้ตัวไหน แล้วแต่ดวงใครดวงมัน คนเยอะจริงๆ
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยเก็บขอหน่อยครับ
ไม่ได้มาจับเลขเลย จับเลขยัง อะไรเนี่ย ไม่เลขเรียง
ครับจะมีการเข้ามาดีครับทีละคนครับ
คนยังทยอยกันมาเยอะเลยนะ วัดวาโย เอาเลี้ยวออกไปเลย ไปเดี๋ยว รองเท้าอยู่ไหนนู่น รองเท้าอยู่ฝั่ง
ครับก็คนเยอะจริงๆเลยนะครับขนาดผมมาแต่เช้า น่าจะด้วยแรงศรัทธานะครับ ก็ ในบริเวณวัดนี้ก็จะมีเจดีย์นะครับศาลาแล้วก็ หลวงพ่อที่เป็นพระประธานอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะกลับนะครับ ก็ ไหที่ล้วงได้ก็จะเป็นเลขปีพ.ศ.พอดีเลย 2564 นะครับ